ตื่นขึ้นมา แคะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน ตัวไหนมันดี มีอะไรบ้างกูไม่รู้ ไม่รู้จักสักคนเลย ขอตัวดีๆหน่อยนะเออ พลัง เก้าสิบห้า ซี เอฟ กองหน้าอีกแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวกูเอากองหน้า สิบเอ็ด คนเลยดีไหม เอ้ย ใครวะเนี่ย เฟอร์โฮส กูลิซี่ โอเค สองรอบ Hello motherfucker กองหน้าอีกแล้ว โอ้ my god มึงใครอีกเนี่ย เออ แอคจัด ทาตี้ คาสเตลน้อย อ่ะฮะ ฉันต้องการกองหลังเออ กองหลังกูไม่มีเปลี่ยนแล้วเนี่ย โกก็ได้เนี่ย ใคร โอ้โห สูง ร้อยเก้าสิบสอง กองหลัง หนึ่งสอง อาร์ บี สาม สามคน ฉันต้องการสามคนนี้ ใครก็ได้ เออ ดีไม่ดีก็ได้ กูไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วนะ แล้วแล้วก็มาโก้ ว่ากูก็เพิ่งสุ่มไปได้โก แต่ไม่รู้ดีไหม แต่ตัวนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันสูง โอเค โคตรแอคโคตรตึง โออเจน เนเลน อ๋อ ชื่อเท่ดี เนเลน โอเค